ขึ้นเครื่องตอนหกโมงยี่สิบห้าแล้วเรียกรถ
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน
พร้อมค่ะ โซก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เบาๆเนาะ เฮ้ยเก๋มากแก เฮ้ย
เล็กไปปะ Shopee
ได้คอนเทนต์แล้วเมื่อกี้
แอปส้มร้านมั่นคงเท่านั้น
ต่างกันเพียงแค่ชั้นบรรยากาศ
จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน จะรักเพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใด ขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่ากี่ชาติปางไหน จะมีเพียงแค่คุณ คนเดียว ต่อให้ต้องตกนรกและขึ้นสวรรค์ผ่านมรสุมฟ้าฝนลงทันห่างกันเสมือนอาทิตย์กับจันทร์ยังไงเธอก็ต้องคู่กับฉัน กี่รัตติกาลก็ให้เธอนอนฝันดี แม้ในยามที่ยากฉันก็จะคอย
อุ๊ย นี่นะคะทุกคนไป Airport Bus นะคะ ไปค่ะ จีจี้ ลงพอลงมาด้านล่างมันจะมีห้าร้อยตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่สแกนจ่ายที่ที่เราจะไปได้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ในเมืองลายหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ โอเค แล้วก็เดินไปขึ้นที่ลายหนึ่งนะคะทุกคน อันเนี้ยจะไปในเมืองตรงตึก ไอ เอฟ เอส ถนนชุนศรีนะคะ
Baby let me know เธอจะไม่ลาจากเราอยู่ใกล้กันเพียงนิดแค่ฉันก็จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน
ถึงแล้วค่ะ อันนี้รถ เอ่อ Airport Bus เขามาส่งฝั่งตรงข้าม ไอ เอฟ เอส ตรงนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียกตีตีไปที่ที่พักก่อน นู่นมีน้องหมีแพนด้ากอดตึกอยู่ตรงนู้นค่ะ น่ะ นู่นนู่นนู่น ไอ้อ้วง อันนี้เราเรียกตีตีหกที่นั่งนะคะ เธอคือมันจึ้ง ปึ้งอึ้ง คือมันต้องวางกระเป๋าได้เท่าอัน บาย ถึงแล้วค่ะ อันนี้โรงแรมที่เราจะมาพักกันตลอดที่อยู่เฉิงตูนะคะ รีวิวห้องพักนะคะที่ Nostalgia อันนี้เป็น Family Room จะเป็นแบบ Double Bed กับเตียง Single Bed นะคะ อุ๊ย เขามีอุปกรณ์อุปกรณ์ให้นะ
อุปกรณ์คืออะไร
<laughs> คำส่งคำสร้อยน่ะ ห้องน้ำ เดี๋ยวพาดูห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นโซนอาบน้ำ สวยนะ เลิศนะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยหาง่ายมาก
คือหน้าร้อน
หน้าร้อนมากๆ ย้ำเมื่อเหล่าจักรจันทร์กรีดร้องมาก
ร้อนมาก
<laughs> กำลังจะเดินไปโรงน้ำชากันนะคะ
ร้อนมาก
<laughs> ร้อนจริง
เสียงจักรจั่น
เสียงอาจจะน่าจะได้ยินทั้งทริปเลยอะเสียงจักรจั่น
เดียว <laughs> ว่าเหมือนบุหรี่
feel แบบตลาด handmade อะไรอย่างงี้ปะ โรงน้ำชาเฮ่อหมิงนะคะ
คงไม่ลืมหรอกมั้ง
ชาเปล่า แต่แน่
ลิน
ลิน กินได้เลยบอ
อันนี้ชามะลินะคะ อันนี้จะเป็นแบบเย็นนะคะทุกคน
เอา ให้ผู้อาวุโสก่อน
เยอะ
ฮะ ใครคะอาวุโส
อันนี้เอา
แรงนะ
ดูหนังจีนมา
<laughs> เก่งมากค่ะ
ให้เมียหนึ่ง
อยู่เป็นมาก อยู่เป็นมากค่ะ
อุ้ยเราจะกินหมดเหรอวะ เยอะอยู่นะ แต่เขาบังคับซื้อไงถูกไหม
ใช่
อุ้ย
กินหมดนี่เราจะตาค้าง
How
อู้
ปะ
เข้ม
เข้มข้นเราไม่นอน
เข้ม
คือยังมีอีกหลายร้าน
ไม่เป็นไร
ที่ต้องไปลอง
หรือว่าของหวานก็คือถั่ววะ
ร้านนี้เขามีให้สแกนดูเมนูนะคะ แต่ว่าทุกคนมาสั่งที่หน้าเคาน์เตอร์ นี่ แก้วเขาสวยอยู่นะเธอ แรกอะแวบแรกอะ ตอนนี้ที่นี่เขา X กับดิสนีย์หรอ มากินข้าวกลางวันกันนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่ามีคิวหรือเปล่า แต่ว่าร้านนี้คือเขาเปิดแบบเป็นรอบๆ รอบเช้า เอ้ย รอบเที่ยงกับรอบตอนเย็น แต่ว่าโอ้โล่งมาก
โอ้ Oh my god
ซุปไก่ ใส่เห็ด น่ากินมาก น้องลูกใหญ่อยู่นะ
จุดไฟไหม
มันแบบดูน่ารับทานมากอ่ะ มันดูฉ่ำโบ๊ะอะข้าวผัดสีเหลืองทองหอมๆน่า
น่ากินไหมครับคุณดู
น่ารับทานมาก อืม สบายเลยค่ะ
เป็นไงคะ
อันนี้ยังไม่ได้กิน
อืม อืม
อันนี้วัดต้าสื่อนะคะ ก็คือเดินหานายสือ นายสโนว์
No, nice no.
โอเค ถึงแล้วค่ะ Eastern Suburb Memory นะคะ ไป เมื่อกี้ตรงป้ายเขาเขียนว่าเป็นที่ท่องเที่ยว สี่ เอ
เลย
ว่างั้น
เสร็จแล้ว
ทุกคนเซ
ไม่คล่องเลย <laughs>
น่ากลัวอ่ะ
ออกมาได้ปะ
สวยลึกลับ สวยน่าค้นหา <laughs>
มันอยู่บล็อกตรงเข้าไปนี้แล้วก็เลี้ยวขวา
โอ้ยนี่
ร้านอะไรอ่ะ อยากเข้าจัง
ต้องมีคนแบบ Hi madam Hi madam
ฮัลโหล你好
เรากำลังจะข้ามไปฝั่ง เอ่อ ฝั่งอะไรนะคะลูก Paradise Walk อันนี้เราจะไปไหนกันคะเนี่ย ไม่รู้เลย
เดินตามมาชามไป
ตามจีจี้ไปอย่างเดียวเลยค่ะ So cute. อันนี้เคยกินค่ะ อันนี้ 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 อันนี้อร่อยมาก อันนี้ก็ที่แนะนำนะคะ โซโซเลิศเลิศอืมถุงน่ารักมากอ่ะเธอมันสีแบบพาสเทล
รู้ได้ไงคะว่าเรา
เมนใคร โอเค
อืม
มันไม่หวานเกิน ถ้าพี่ ร้านนี้คือ น้ำหอมเขาดีจริงทุกคน กลิ่นแบบเบาสบายมาก โดนตกกันไปคนละหนึ่ง
แล้วคือเขาอธิบายแบบ
คุณพี่คันนั้นเขาทำรถล้มใส่ขาฉัน รถโค ติดเลย ทุ่ม ตอนนี้ทุ่มสี่สิบห้ายังไม่มืดเลย มาร้านเถาเตอแคสโรนะคะ ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่า อันนี้มานั่งรอร้านเถาเตอแคสโรนะคะ เขานี่ เขาให้ถั่วลันเตามาทุกคน มีพัดบริการ feel feel
เพราะว่าร้อนมาก
ร้อนจริงที่เนี่ย
ร้อน
หน้าร้อนก็ร้อนเกินนะคุณนะ
ร้อนกว่าไทยอ่ะ
ร้อนอบอ้าวอ่ะ
ขนมไทย
อืม 谢谢。ผัดมะเขือเทศกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะทุกคน ฉ่ำ
มีคนเล่นไพ่ค่ะ
มันคือนี่นะคะ กลับมาถึงโรงแรมพักผ่อน นอนหลับค่ะทุกคน ก็คือมาจอดให้ซื้อเสื้อกันฝน ซื้อข้าวชงข้าวเช้า
จริงๆมีไอ้อันนี้ด้วยอ่ะออกซิเจนแต่ไม่รู้ว่า
好的，张鑫。到了。好的，卓嘉林。到了。好的，梁静。哦，好的。哎，你咋是一个人？
เก็บหลักฐานให้หมด
是两个。
劳斯莱斯有个小金人，是不是那个车标啊？那我们这个车标，如果说你来到这里。
我遇见很多人，却只想和你慢慢周旋。你什么都不用做，就能带走我的思念。晚风很特别，善于留白细节，制造两人对视的画面，即刻沦陷。
落日坠入海的怀抱，生命焦虑中格外过早。你侧脸留下美好，陷入你温柔的圈套。心跳是爱在发酵，呼吸频率快到爆，全身细胞在狂跳，这种感觉很微妙。
支支吾吾也是浪漫，随不起代表喜欢。我词不达意的表白，包含真诚喜感。快餐式的恋爱年代，太多人盲目爱个大概，谁都不明白。No，玫瑰在沙漠盛开，大雨别离。
ตอนนี้เราจอด อยู่ระหว่างทางนะคะ ที่จะไปปี้เผิงโกว เหมือนเขาแบบ รถมันติด เพราะว่ารถสิบล้ออะจอดเต็มข้างทางเลยทุกคน ถนนสองเลนเหลือเลนเดียวเพราะว่าอีรถสิบล้อจ้ะ แล้วมันยังขับไม่ได้
จริง
เพราะว่าติดกฎหมาย จะเริ่มออกเดินทางได้ก็ต่อเมื่อสิบโมง เพราะว่าต้องรออีรถสิบล้อ ที่จอดขวางถนนอยู่ ออกไปให้หมดก่อน คือมันใช่เหรอ ฮะ มันก็ต้องรู้อยู่แล้วไหม แล้วมาจอดขวางทางชาวบ้านชาวช่องเขา เป็นหลายกิโลเมตรทุกคน
รถเยอะจริง
จบ จบแล้วพวกเราเนี่ย ตั้งแต่เช้าแล้วด่าคนไม่หยุดเลย อืม อืม ด่าค่ะ นี่นะคะ สิบโมง ชีก็ออกเดินทาง แล้วดูรถข้างล่างนะทุกคน คือมันเยอะมาก โอ้โห สภาพ ใครจะมานะคะ เผื่อใจเลย
ไม่ว่าจะพบจะได้เจอใครแต่ใจกลับมองเธอเท่านั้นไม่ว่าที่ไหนหรือว่าเมื่อไรก็อยากมีเธอข้างๆกันเพราะสายลมวันนี้หรือเพราะรักที่มียิ่งมองสบตาก็ยิ่งอยากมองแต่เธอทุกนาทีไม่เคยจะรักใครได้มากมายจนเธอเติมเต็มใจให้ฉันไม่เคยจะคิดว่ามันง่ายได้จนได้มีเธอข้างๆกันเพราะสายลมวันนี้ที่พัดมาจากเธอเพราะรักที่เฝ้ารอมาเสมอสุดท้ายคือเธอ
อันนี้เป็นที่ท่องเที่ยว สี่ เอ นะคะทุกคน อันนี้แผนที่น่าจะของอุทยานปะ ใช่ไหม ตั๋วสำหรับเข้าอุทยานนะคะ พร้อมไหมคะ ไปค่ะ จริงค่ะ ขาวีนค่ะ จีจี้ วันนี้เขาใส่เสื้อ crop top นะเธอ เลิศป้าคุณหนูมาก ดูสภาพเรา
เหนื่อยแล้วตอน
เหนื่อยแล้วว่า
เอ้า แล้วเราจะจะได้ซื้อออกซิเจนกระป๋องไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถึงจุดที่หนึ่งแล้วนะคะ เป็นแบบทะเลสาบ ด้านหลังเป็นภูเขาสูงๆ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ ฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะคะ ไหนลูกเล่นอะไรอ่ะ
เป็น เอ็น ดี filter ค่ะ
มันดียังไงอะคะ
มันช่วยแบบ เวลาที่อยู่ในที่ที่แสงเยอะๆ มันจะแบบช่วยกรอง
แต่ที่นี่แสงน้อยมาก
อืม
เกสรดอกไม้เหรอ ไม่น่าใช่นะคะ เฮ้ย ถ่ายถ่ายอยู่ ตรงนี้น้ำทะเลสาบใสมากทุกคน นี่สิ สภาพอากาศที่พวกเราต้องการ กำลังขึ้นรถบัสจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองนะคะ เขามีถุงแดงสำหรับโอกอากเลยอะ คือแบบน่ากลัวเกินคุณนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถึงจุดที่สองแล้วนะคะ จุดที่สองเป็นเอ่อ บริการนักท่องเที่ยว อันนี้อยู่จุดที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ รถกอล์ฟไฟฟ้ากัน เมื่อกี้ตอนเข้ามาเราใช้ คิว อาร์ code ของเอ่อรถกอล์ฟไฟฟ้านะคะ สแกนเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถกัน
就正常呼吸就行。
สวัสดีจ้า อุ๊ย ติดเอเล่เข้ามาด้วยอ่ะ ไป ตามติดชีวิตนักท่องเที่ยวสาว ไปค่ะ คนแอบเยอะนิดหน่อย ไม่มีแดดแต่ว่ายูวีแบบโซจึ้งนะคะทุกคน อันนี้ถ่ายจากท้ายรถกอล์ฟนะคะทุกคน วิวก็สวยไปอีกแบบ
我遇见很多人，却只想和你慢慢周旋。你什么都不用做，就能带走我的思念。晚风很特别，善于留白细节，制造两人对视的画面，即刻沦陷。我很难爱上别人，偏偏对你满怀热烈。那心动虚设的心，等你闯进，用爱了解。随风而相遇，终于不老誓言，完全对的感觉在心动蔓延。
อุ้ยแกแมนจังอะ
เมื่อกี้ออเดอร์แล้วเขาให้มาคลุกคุเลคุเลกับพริกเอาเองนะคะ อ่ะไป จึง
จุดบอก
เมื่อกี้ขึ้นไปตรงจุดล่องแพนะคะ เพิ่งรู้ว่า เอ่อ รถไฟ รถกอล์ฟไฟฟ้ามันมีสองเส้น มีเส้นที่จุดชมวิวที่สี่ที่ห้าใช่ปะ แล้วมันขึ้นไปได้อีก แล้วคือไกด์อ่ะหมกเม็ดไม่ยอมบอกเราว่าซื้อตั๋วทั้งสองขาแล้ว จนเราไปถึงตรงจุดขึ้นแล้ว คิว อาร์ code อันที่หนึ่งมาสแกนไม่ได้ ชี้ถึงเพิ่งบอกว่ามันมี คิว อาร์ code อันที่สอง แต่คุณไปไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาไม่พอ เอ้า ก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาไม่พอแต่ว่าเอาไปซื้อแล้ว หมายความว่าอะไรอ่ะ
ขาดเธอไม่ได้เธอเป็นเหมือนอากาศถ้าหากต้องเสียเธอไปฉันเหมือนไม่รอด Baby let me know เธอจะไม่ลาจากเราอยู่ใกล้กันเพียงนิดแค่ฉันก็นามีเพียงแค่คน
อากาศสดใสมากเลยค่ะ แต่ว่าเราจะกลับกันแล้ว ลมแรงมากคุณพระ คืนนี้ที่นี่ก็น่าจะฉ่ำ ดูทรงละ
음. 이미 난 마음을 내주고 또 내게로 또 내게로 어, 흐르는 땀방울도 더 끝까지 잔숨도 상처 가득 두 발로 쉴 새 없이 달려가도 아픈 줄 몰라 멈춰서지 않아 나.
ไกด์หนีกลับบ้านแล้วด้วยซ้ำ ลูกทัวร์ยังไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเลย ไกด์กลับแล้ว ได้เหรอ ไม่เคยเจออะไรที่ นี้ สองทุ่มแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าจะสตาร์ทรถ เราก็ไม่เรียกคนขึ้นรถ คือจะได้กลับกี่โมง จะกลับไหม ฮะ โมโหทั้งวันวันนี้ มาถนนกว้านควานจ่ายกันนะคะทุกคน หิวข้าวตอนเนี้ย อยากกินน้ำเย็นด้วย จักรจั่นเหมือนปล่อยคิวเลยอะ หรือว่ามันเป็นเสียงที่เขาเปิดวะ <laughs> เริ่มทัดอิชชูละ ผักคือแบบจานละแบบห้าหยวนหกหยวนอ่ะทุกคน มันโซจึ้งเด้อ อันนี้เนื้อแบบ Family Set โอ้ยน่า ใหญ่มากเธอ จีจี้หน้าเป็นไรอ่ะ
นึกว่าซอยซอนมันคือจิ๊กโชว์อีดอก
อ่ะไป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  โอ้ น่ารับทานมากเลย
พักไว้ก่อน
Rice cake rice cake ค่ะ rice cake brown sugar ปรุงก่อน น้องคนนั้นเขามีสามถ้วยเลยอะ เวอร์มาก วันนี้เดินทางไปกับ รถส่วนตัว สามคน นี่สิ สิ่งที่เราต้องการ